ความแล่นไปแห่งราคะเป็นอัญญาณจริยา กิริยาอัพยากฤตที่น้อมนึกเพื่อความแล่นไปแห่งโทสะในธรรมารมณ์อันไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งโทสะเป็นอัญญาณจริยา กิริยาอัพยากฤตที่น้อมนึกเพื่อความแล่นไปแห่งโมหะในวัตถุที่มิได้เพ่งเล็งด้วยราคะและโทสะทั้งสองนั้น เป็นวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งโมหะเป็นอัญญาณจริยา กิริยาอัพยากฤตที่น้อมนึกเพื่อความแล่นไปแห่งมานะที่ผูกพัน เป็นวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งมานะเป็นอัญญาณจริยา กิริยาอัพยากฤตที่น้อมนึกเพื่อความแล่นไปแห่งทิฏฐิที่ยึดถือ เป็นวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งทิฏฐิเป็นอัญญาณจริยา กิริยาอัพยากฤตที่น้อมนึกเพื่อความแล่นไปแห่งอุทธัจจะ ที่ถึงความฟุ้งซ่าน เป็นวิญญาณจริยา ละถึง กิริยาอัพยากฤตที่น้อมนึกเพื่อความแล่นไปแห่งอนุสัยที่ถึงความเป็นธรรมมีเรี่ยวแรง เป็นวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งอนุสัยเป็นอัญญาณจริยา